ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรสนับสนุนโดยสมุนไพรอภัยภูเบศรพลังแห่งตำนานสมุนไพรไทย
ประเด็นที่เราจะคุยกันนั่นก็คือเรื่องของคออักเสบกับฟ้าทะลายโจรนะครับซึ่งแน่นอนว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่เราหยิบยกมาคุยกันบ่อยเพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่ใกล้ตัวเราทุกคนนะฮะวันนี้เราไปคุยกันกับทางเภสัชกรหญิงอาสาลาเชาเจริญครับเภสัชกรชำนาญการสถาบันการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรตอนนี้คุณหมออยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินนะฮะเชื่อว่าคุณผู้ฟังแฟนรายการของเราเนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันซึ่งประเด็นที่ผมเกริ่นเอาไว้เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นผลพวงจากสภาพอากาศเช่นเดียวกันถูกไหมฮะเรื่องของคออักเสบกับฟ้าทะลายโจรครับเชิญครับคุณหมอฮะ
ค่ะ ก็คออักเสบเนี่ย อาการที่แสดงออกมานะคะ ก็คือเจ็บคอนะคะ ยิ่งช่วงนี้หลายๆคนนะคะ กลับมาติดโควิดกันใหม่อีกรอบนึงนะคะ ต้องบอกว่าอาการนำแรกๆของสัญญาณเตือนว่าเราจะเป็นหวัดอ่ะ
ครับ
ก็คือเจ็บคอนะคะ บางคนไม่มีไข้นะ
อืม
แต่เจ็บคอนำมาก่อนเลยนะคะ ซึ่ง
ครับ
เชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกท่านที่ฟังอยู่อ่ะ ในชีวิตเนี่ยต้องเคยเจ็บคอนะคะ แล้วก็
อ่าใช่ครับ
หลายครั้งด้วยนะ แล้วก็จะมีความรู้สึกเหมือนกันแหละว่าโหมันเป็นอาการที่เหมือนจะไม่รุนแรงนะ แต่เวลาเป็นเนี่ยทรมานนะคะ รู้สึกแบบ
ครับ
ไม่อยากจะพูดออกเสียงนะคะ คือน้ำลาย ก็เจ็บนะคะ แล้วก็อยากให้มันหายไวๆนะคะ ทีนี้ต้องอธิบายก่อนว่า ทำไมเวลาที่เราแบบป่วยเป็นหวัดนะคะ เราถึงเจ็บคอนะคะ เพราะว่าบริเวณคอของเราทุกคนนะคะ เกิดมาเนี่ยตรงคอมันจะมีต่อมทอนซิลนะคะ ต่อมทอนซิลที่เราเคยได้ยินเนี่ย
อืม ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นกลุ่มของเนื้อเยื่อต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านข้างของช่องปาก
อืม
บริเวณโคนลิ้น แล้วก็แถวๆช่องหลังโพรงจมูก มีหลายต่อมนะคะ ซึ่ง
ครับ
ลึกๆเข้าไปในต่อมทอนซิลเนี่ย ถ้าเราไปผ่าเนื้อเยื่อดูนะคะ มันจะมีเม็ดเลือดขาวทำงานอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือต้องคอยดักจับเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายนะคะ โดยเฉพาะทางปากทางจมูก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลำคอเราเนี่ย ถือได้ว่าเป็นด่านปราการแรกๆเลยนะคะ ของระบบภูมิคุ้มกัน ดังนั้นเนี่ยคนที่เจ็บคอบ่อยๆนะคะ หรือว่าเวลาอากาศเปลี่ยนนิดหน่อยเพื่อนยังไม่เจ็บเลยเราเจ็บนำไปก่อนเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเวลาเจ็บคอแล้วแบบ
ครับ
เวลาเป็นหวัดแล้วเจ็บคออยู่หลายวัน นะคะ บางคนแบบวันสองวันเขาก็จะหายเจ็บคอแล้วเนาะ พอมีเริ่มมีน้ำมูกมีอะไร แต่บางคนเนี่ยแบบโหเจ็บแบบเป็นอาทิตย์ อันนี้เป็นสัญญาณว่าภูมิคุ้มกันไม่ดีนะคะ คือเจ็บคอบ่อย
อืม
อากาศเปลี่ยนนิดหน่อยก็เจ็บคอเวลาป่วยเจ็บคออยู่นานหลายวันแสดงว่าเป็นคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีนะคะอาการเจ็บคอเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะแล้วก็
อืม
การเจ็บคอเนี่ยนะคะ ก็คือในลำคอเนี่ยมันเกิดการอักเสบการระคายเคืองนะคะจากการที่มันมีเชื้อโรคเข้ามานะคะแล้วก็ถ้ามันอักเสบบ่อยๆนะคะ เวลาที่เราไปอ้าปากคุณหมอจะให้อ้าปากเนาะ ส่องคอดูเนี่ยมีบางถ้าสมัยก่อนหมอจะมีไฟฉายแล้วก็มีไม้กดนะคะก็จะเห็นว่าต่อมทอนซิลเนี่ยมันจะโตขึ้น
อ่าใช่
ค่ะแล้วก็
ครับ
ถ้าเป็นบ่อยนะคะต่อมทอนซิลพวกนี้นะคะมันอาจจะเกิดร่องนะคะหรือเกิดซอกตรงเนื้อต่อมนะคะซึ่งอาจจะทำให้เศษอาหารเนี่ยเข้าไปตกค้างได้นะคะซึ่งทำให้บางคนอ่ะเป็นทอนซิลอักเสบบ่อยๆเป็นหายหายเรื้อรังนะคะก็เพราะว่าเหมือนกับว่า
อืม อืม
ปล่อยให้มันอักเสบบ่อยๆอ่ะจนมันเป็นร่องเป็นซอกนะคะแล้วก็พอเศษอาหารไปตกค้างอีกก็ทำให้แบบ เป็นขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะคะทีนี้อาการเจ็บคอเนี่ย
อืม
สาเหตุเนี่ยจริงๆอ่ะมันมีหลายสาเหตุนะคะแต่ว่าที่เราพบได้บ่อยๆเนี่ยก็คือติดเชื้อโดยเฉพาะเชื้อไวรัส นะคะจะเป็นสาเหตุมากกว่าเชื้อแบคทีเรียนะคะจากเชื้อไวรัสก็คือเชื้อที่อยู่ในอากาศเนี่ยแหละเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะแล้วก็เวลาที่มันเข้ามาในร่างกายเนาะมันก็จะพยายามแบ่งตัวเพิ่มจำนวน ซึ่งถ้าเป็นเชื้อไวรัสเนี่ยจะใช้เวลาฟักตัวประมาณ 1-3 วันนะคะแต่ถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรียจะใช้เวลานานกว่านิดหน่อยประมาณ 2-5 วันนะคะเราจะรู้ได้ไงว่าเราติดเชื้อไวรัสหรือว่าติดเชื้อแบคทีเรียนะคะก็คือเราต้องส่องคอดูนะคะถ้าเกิดว่า
ครับ อืม
ตรงคอหอยเนี่ยมันเป็นเหมือนจุดหนองเป็นจุดขาวๆนะคะอันนี้มักจะเป็นเชื้อแบคทีเรียแต่ถ้าเป็นคอแดงๆเลยไม่มีแบบจุดขาวๆจุดหนองเนี่ยก็คือเป็นเชื้อไวรัสนะคะแล้วก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเป็นเชื้อไวรัส เราจะมีแบบน้ำมูกนะคะเวลาสังเกตเวลาเราเป็นหวัดอะหวัดก็คือเชื้อไวรัสนะคะเราจะมีน้ำมูกบางคนมีตาแดงนะคะนอกจากการติดเชื้อแล้วนะคะอาการ
อืม ครับ
เจ็บคอเนี่ยอาจจะเกิดได้จากภูมิแพ้ก็ได้นะคะบางคนเป็นภูมิแพ้อากาศก็เจ็บคอได้หรืออาจจะเกิดจากกรดไหลย้อนก็ได้นะคะเพราะว่ากรดมัน กระเฉาะย้อนขึ้นมาที่คอนะคะก็ทำให้มีอาการเจ็บคอได้บ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า คิดว่าตัวเองไม่ได้ติดเชื้อแต่เจ็บคออยู่บ่อยๆอาจจะต้องลองไปพบคุณหมอว่าเอ๊ะเราเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าเราเป็นภูมิแพ้หรือเปล่านะคะถึงทำให้เราเจ็บคอเรื้อรังอยู่แบบนี้นะคะหรือบางทีอาจจะเกิดจาก
อืม
ควันมลพิษก็ได้นะคะเช่นได้รับควันบุหรี่อย่างเงี้ยนะคะก็เจ็บคอได้หรือ ในช่วงที่ฝุ่น PM 2.5 ระบาดเนี่ยเดี๋ยวหน้าหนาวจะใกล้ละพออากาศแห้งๆนะคะอันนี้ก็ทำให้เจ็บคอได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
หรือกินของทอดกินของมันเยอะๆเนาะอันนี้ทางแพทย์
อืม อ่า
ไทยก็เชื่อว่าทำให้ร้อนในนะคะก็ทำให้เจ็บคอได้นะคะหรือ
ครับ
ถ้ารุนแรงกว่านั้นนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของมะเร็งเนื้องอกได้นะคะอย่างเคยมีคนรู้จักใกล้ตัวเนี่ยนะคะก็เจ็บคอมานานแบบเป็นปีๆนะคะกินยา อะม็อกซี่นะคะยาฆ่าเชื้อเนาะหรือบางทีชาวบ้านเรียกว่ายาแก้อักเสบกิน
อืม ครับ
อยู่แบบนั้นแหละเป็นปีเลยก็แบบดีเป็นหายหายอยู่อย่างเงี้ยนะคะสุดท้ายก็ไปตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งข้างในอะลำคอเนาะ
โอ
แต่อันนี้อาจจะเจอน้อยนะแต่ว่าเรามาแชร์ให้ฟังว่าสาเหตุของอาการเจ็บคอเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะแต่ถ้ามันเป็นเรื้อรังนะคะเป็นหลายๆเดือนเราต้องเริ่มเอ๊ะหรือเอะใจนะคะเพื่อไปหาคุณหมอว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างอื่นหรือเปล่านะคะทีนี้การป้องกันอาการเจ็บคอเนี่ยอย่างที่บอกว่า
้ อืม อืม
มันเกิดจากถ้าภูมิคุ้มกันเราไม่ดีเราก็จะเจ็บคอบ่อยเจ็บคอง่ายนะคะแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลภูมิคุ้มกันเราให้แข็งแรงนะการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะถ้าต้องเดี๋ยวนี้ก็ต้องใส่หน้ากากเนาะโดยเฉพาะไปในที่ที่คนเยอะๆนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับ
ครับ
สมุนไพรที่เราจะมานำเสนอในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแบบหนึ่งเดียวในตองอูเลยนะที่เป็นยาแก้เจ็บคอที่แบบ
อืม
ใช้มาเป็นหลายพันปีนะคะแล้วก็มีงานวิจัยรองรับคือเชื่อถือได้มั่นใจได้ว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยแหละนะคะเป็น ยาสมุนไพรที่แก้เจ็บคอที่ดีที่สุดเลยตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่รู้นะคะถ้าเราไปเปิดตำรายาจีนนะคะตำรายาอายุรเวทของอินเดียนะคะ
ครับ
ที่มีมาหลายพันปีเนี่ยนะคะก็จะมีข้อมูลตรงกันเลยว่าฟ้าทะลายโจรเป็นยาสมุนไพรที่ใช้แก้เจ็บคอคออักเสบนะคะทอนซิลอักเสบคือแถวแถวทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยนะคะ
ครับ
มันดีมากเลยนะคะหวัดเบิดอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็
อืม ครับ
ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติของประเทศไทย
อืม
นะคะก็คือเกือบทุกโรงพยาบาลอ่ะมีฟ้าทะลายโจรแน่นอนแล้วเราก็เป็นยาที่เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะคะหาซื้อได้มีติดบ้านไว้ได้เป็นยาสามัญประจำบ้านที่เป็นยาสมุนไพรนะคะใช้แก้เจ็บคอนะคะแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ถ้าเราไปดูกลไกเนี่ยฟ้าทะลายโจรเนี่ย มันแก้เจ็บคอเนี่ยคือมันมีฤทธิ์ลดอักเสบนะคะ
อืม
มันมีฤทธิ์
ครับ
เสริมภูมิคุ้มกันนะคะถ้าเกิดว่าเป็นเชิงของแผนไทยก็คือมันเป็นยาเย็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีอาการเจ็บคอเนี่ยคือมันมองว่ามันเป็นโรคที่แบบมีความร้อนเกิดขึ้นมีการอักเสบคอจะแดงอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะช่วยแก้อาการเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆเลยตัวหนึ่งโดยเฉพาะว่าถ้าเรายิ่งแบบ
อ่า
ใช้เร็วนะคะก็จะยิ่งเห็นผลดีเพราะอย่างที่บอกว่าเจ็บคอส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะถ้าเราใช้เร็วเนี่ยไวรัสมันยังน้อยอยู่เราเอายาเข้าไปช่วยร่างกายเนี่ยนะคะก็จะทำให้แก้อาการเจ็บคอเนี่ยดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะ
ครับ
ทุกวันนี้นะต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเจ็บคอนำมาก่อนละแต่ ATK ยังแบบไม่ขึ้น2ขีดอ่ะนะคะก็จะมีคำถามว่า จะกินยาอะไรดีกินฟ้าทะลายโจรได้ไหมนะคะคือบอกตรงนี้เลยว่าถึงจะยังไม่ตรวจเจอ2ขีดว่าติดเชื้อแต่มีอาการมาแล้วเนี่ยกินฟ้าทะลายโจรได้ทันทีเลยค่ะนะคะแล้วก็
อืม
ส่วนตัวเนี่ยถึงจะเป็นเภสัชที่จบทางแพทย์แผนปัจจุบันนะคะแต่มักจะแนะนำให้คนไข้
อืม
กินฟ้าทะลายโจรไปเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาไปหาคุณหมอเนี่ย พอมันยังไม่ขึ้นว่าเราติดเชื้อเนาะหมอก็จะยังไม่ได้จ่ายยาแบบต้านไวรัสอะไรให้เราก็ผลมันยังไม่ขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็จะให้แค่ยาแก้ตามอาการเช่นพารานะคะ ซึ่งถ้าหมอเขาสงสัยว่าเป็นหวัดเนี่ยเขาไม่มียาแก้เจ็บคอด้วยนะถ้าเป็นเชิงรัฐบาลนะคะแต่บางทีถ้าร้านยาอาจจะมีแบบยาพ่นยาอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐส่วนใหญ่ก็จะมีแค่แบบพาราแก้ไอยาลดน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยให้ไปกินส่วนเจ็บคอก็คือรอหายเองเพราะว่า เขาก็มองว่ามันเกิดจากเชื้อไวรัสก็เดี๋ยวร่างกายภูมิคุ้มกันดีขึ้นก็จะดีขึ้นเองแต่ว่า มันจะดีกว่าไหมถ้าเราแบบมียาที่เข้าไปช่วยภูมิคุ้มกันอย่างฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีฤทธิ์ทั้งลดอักเสบต้านไวรัสเสริมภูมิคุ้มกันนะคะก็ทำให้ไวรัสเนี่ยมันลดจำนวนลงไวนะคะแล้วก็ แก้หวัดได้แก้ไอก็ได้นะคะลดความร้อนในลำคอเพราะบางคนเวลาเจ็บคอเนี่ยคอจะแห้งผากเลยนะคะยิ่งถ้าใครปลูกไว้ที่บ้านเนี่ยบางคนทนขมไหวเนาะ เขาก็จะเด็ดใบสดเนี่ยมาเคี้ยวเคี้ยวกินเลยนะคะ1ใบ2ใบอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้อาการเจ็บคอเนี่ยหายไวขึ้นเพราะว่าขมแทนนะคะเพราะว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันได้ชื่อว่าเป็น
อืม
King of Bitter คือเป็นสมุนไพรที่เป็นแบบราชาของความขม นะคะแล้วก็
ครับ
บางสูตรนะคะบางสูตรเขาก็จะให้เหมือนเหน็บยาไว้ตาม ซอกลิ้นนะซอกลิ้นหรือว่าใต้ลิ้นบางสูตรก็เอาผงยามาใส่กระปุกแล้วก็เขย่าให้ผงมันฟุ้งแล้วก็เปิดฝาแล้วก็แบบสูดผงยานะคะอย่างส่วนตัวเคยไปเข้าโรงงานที่ผลิตยาฟ้าทะลายโจรเนี่ย
อ๋อ
คือเรายังไม่ได้กินเลยนะแค่เราผ่านบริเวณที่แบบ เขาผลิตยาเนี่ยนะคะไอ
ครับ
ฝุ่นไอตัวไม่ใช่ฝุ่นอ่ะตัวผงยาฟ้าทะลายโจรอ่ะมันขมเข้ามาในคอเราเลยอ่ะนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเอาแบบสะดวกง่ายคนไม่ขมมากนะคะก็ตอนนี้อภัยภูเบศรมีสเปรย์ฟ้าทะลายโจรพ่นคอแล้วนะคะก็เป็นยาเฉพาะที่นะคะมีฤทธิ์เป็นยาชาอ่อนๆด้วยเพราะว่าเราจะใส่แบบพวกน้ำมันหอมระเหยตัวอื่นๆนะคะแล้วก็เรามีการปรับรสชาตินะคะให้ไม่ขมจนเกินไปนะคะก็คือพอทนไหวอะนะคะแล้วก็เย็นสดชื่นดับกลิ่นปากได้ด้วยนะคะแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
มีสมุนไพรอื่นๆที่เข้ามาช่วยกันนะคะในการที่จะลดการอักเสบของลำคอนะคะก็ ราคาไม่เกิน100นะคะประมาณ90กว่าบาทนะคะเป็นสเปรย์พ่นคอฟ้าทะลายโจรพ่นได้วันละ
ครับ
2-3 ครั้งเลยเวลาเจ็บคอนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีไข้ด้วยเป็นหวัดชัดเจนอันนี้ก็พ่นด้วยกินด้วยนะคะก็จะยิ่งเห็นผลดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับนะฮะมีคุณผู้ฟังถามมาพอดีแล้วว่าเอ๊ะแล้วตัวการที่เรา ทานฟ้าทะลายโจรที่เป็นแบบเม็ดหรือว่าใช้แบบที่เป็นแบบพ่นแบบนี้แบบที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ต่างกันไหมฮะข้อควรระวังต่างๆหรือว่าการใช้ได้บ่อยมากน้อยแค่ไหนมันมีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ไหมครับมีเวลาสัก 3-4 นาทีครับคุณหมอครับเชิญฮะ
ถ้าเป็นแบบพ่นเนี่ยมันก็จะแก้เจ็บคอได้ไวกว่าเพราะว่าเวลาเราพ่นไปปุ๊บเนี่ยคือหนึ่งมันโดนคอเราโดยตรงเนาะแล้วมันก็จะมียาบางส่วนที่เกาะอยู่ที่คอนะคะแต่ถ้าเกิดเราจะให้มันลดไข้คืออุณหภูมิในเลือดทั้งร่างกายนะคะหรือเข้าไปเสริมภูมิคุ้มกันเนี่ยยาต้องเข้าไปอยู่ในเลือดนะคะก็จะต้องกินร่วมด้วยค่ะ
ครับ อืมนะฮะแต่ว่าคือใช้แบบไหนอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นถูกไหมห้ามแบบพ่นแล้วแล้วทานถูกไหมฮะ
ไม่ค่ะใช้ได้คู่กันเลยค่ะ
อ๋อคู่กันเลยใช่ไหมฮะโอ้เนี่ยคือมีคุณผู้ฟังถามเข้ามาเพื่อจะได้แบบเพิ่มเติมนะแต่ว่าช่วงท้ายนี้สมมติว่าถ้าคุณผู้ฟัง
ใช่
อยากจะต้องเพิ่มเติมว่าไอ้ข้อมูลต่างๆเดี๋ยวจะเข้าไปดูที่ในเว็บไซต์หรือทางช่องทางไหนยังไงบ้างครับคุณหมอย้ำนิดนึงครับ
ค่ะก็สามารถถ้าใครสนใจสเปรย์ฟ้าทะลายโจรนะคะก็สั่งซื้อได้ที่ฝ่ายขาย 037-213-610 นะคะแต่ถ้าอยากสอบถามข้อมูลการใช้ยาเพิ่มเติมนะคะก็โทรมาได้ในวันเวลาราชการ ที่เบอร์ 037-211-289 ค่ะ หรือจะลองเสิร์ชอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้น่าจะมีขายออนไลน์แล้วค่ะ
อืมนะครับยิ่ง ครับนะฮะยิ่งช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะแล้วก็โควิด-19 เนี่ยตอนนี้ก็โอ้โหยังคงอยู่กันอยู่แล้วก็มีหลากหลายเรื่องราวที่เราก็ต้องเฝ้าระวังตัวเองนะครับอย่างที่คุณหมอย้ำเตือนเอาไว้เนาะว่าถ้ายังไงดูแลตัวเองเบื้องต้นไว้ดีที่สุดนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรสนับสนุนโดยสมุนไพรอภัยภูเบศรพลังแห่งตำนานสมุนไพรไทย